อ๋อ
น้ำท่วมทางมาไม่ทันครับ
มาไม่ทัน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ส่งใจมาไงเอ้าก่อนชกเนี่ยบอกยังไงโทรบอกไงโทรบอกไง
ก็โทร วิดีโอคอล
เออคอมาบอกไงบ้างบอกกำชับยังไงบอกแนะนำยังไง
ให้ตั้งใจชกเหรอครับ แล้วก็ครับผม
เออ โอ้โหภรรยาไม่อยู่ไม่เชียร์ที่มุมนี่เรารู้สึกใจหายไหมหรือว่าเราดีใจ
นิดนึงครับ
เออไม่กดดันใช่ไหม
หมดยกหมดยกก็มองหาอยู่เมื่อไหร่จะมา
เออนะใช่ไหมเออมองหาอยู่เอาตอนนี้มายังนี่
ยังครับ แต่ก็
โอ้แล้วติดด้วย
เห็นบอกว่า
กำลังจะมาเหรอ
อย่าเพิ่งถอดรอก่อนครับ
อ่านะฮะ
ขอถ่ายรูปด้วย
นี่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 ภรรยามาไม่ทันนะฮะแต่ว่าโทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งถอดชุด
อ๋ออยู่ที่ไหนครับผม
รออยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
อ๋อ น่าใกล้ถึงแล้วครับ
อ่าเอาล่ะครับวัน
พักในกรุงเทพเนี่ยนะ
แม่เขาอยู่อุดรครับ
เอาอุดร
อ๋อใช่ครับนั่งเครื่องมา
ขับรถมาจากอุดร ขับรถมาเองครับ
ฮะ
ขับรถมาเอง
ขับรถมาเอง
เหรอโอ้โหเอาเอาเอาชนะมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เกมมาชกมันเป็นยังไงวันนี้แรกๆบีบไหมบีบไหม
ก็นิดนึงก็เขา ราคาเขาแข็งเลยครับ
ใช่ไหมเรารู้เลยใช่ไหม
ครับ
ที่มุมแดงนี่มีแต่จอมยุทธทั้งนั้นเลย
ใช่
<laughs> โอ้มีแต่มีมีใครมีมีแต่โอ้โหน่าเต็มไปหมด
อาชีพเท่าไหร่นะพี่
อะไรครับ
อาชีพเท่าไหร่นะ
เนี่ยขาใหญ่อ่ะ
ในเวทีก็เจ็ดแปดหมื่นเสียวุฒิห้าหมื่น
เป็นแสนสอง
ประมาณแสนสองแสนสาม
แสนกว่า
แสนสามนะ
แสนสองแสนสาม
โอ้โหแสนสามนี่ นมค่าลูกสบายเลย นะแล้วเราเกมวันนี้เราเราคิดว่าเราเราไปได้ช่วงไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ครับ เพราะว่าปลายยกสามผมก็เริ่มได้แล้วครับ
หรือว่าเรากินซึมไปเรื่อยๆ
ก็สามยกแรกคือผมไม่อาวุธผมตั้ง
คุม เพราะเพราะอะไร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 กลัวหมดหรือไง
คุมเกมครับ ใช่ครับ
เรือ อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
ก็ ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าครับ
อ๋อยี่สิบแปดย่างเก้าอ๋อ
ก็ใช้เหลี่ยมตัวเข้าสู้ในหักล็อกคาเชือก
เออแล้วไปไปเร่ง speed เราเมื่อไหร่อะช่วงไหนยกไหนยกสาม
ช่วงยกสี่เขาเร่งมาก็
ยกสามนี่เราเริ่มยังเราเริ่ม
มี ก็ยังคุมคุมครับ
ยังคุมอยู่แล้วตอนยกสี่นี่ยกสี่นี่เริ่มยัง
ก็ เขาเร่งมาแล้วก็เร่งกลับครับ
<laughs> แล้วยกไหนยกไหนเร่งเอา
ก็
หรือว่ากินซึมไปเรื่อยๆ
ปลายปลายยกสี่ก็
ไปเรื่อยๆนะเออ
ยกกลางยกสี่ก็
นี่เขาเขามากเลย
หักหักหักคาเชือกลูกนั้นเนี่ยนะน่าจะ
ใช่
นี่
ไปเลยหักคาเชือก
ครับ
นี่เขาเขามากเลยคือได้เหลี่ยมได้
ตอนนี้เวทดีสุดเท่าไหร่อะพี่
ถ้าก็สามเอ็ดสามสองครับ
สามเอ็ดสามสองทีมงานแจ้งยังว่าเจอเจอเจอ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
เห็นว่าเจอธงน้อยที่นราธิวาส
เคย
โอ้โห
เดือนหน้า
เคยเคยต่อยกันไหม
ไปใต้เลย
ยังครับ
ธงน้อยนราธิวาสเวทยังไม่รู้แต่
อ่า
น่า
ถ้าชอบชอบคือสามเอ็ดสามสองนะ
ว่าใช่ครับ
สามไฟที่ผ่านมามีเสมอมีแพ้มีชนะไอตอนที่เราไปแพ้ที่ราชดำเนินเนี่ยตอนนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ครับ
นราธิวาสอะไร
มันเกิดอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
วันนั้นน่าจะ
รายการอะไรนราธิวาสไม่รู้เลย
ลดน้ำหนักตอนเช้าเยอะแล้วแบบฟื้นไม่ทัน
อ๋อเป็นเพราะเป็นเพราะร่วมหนักนะแล้วแล้วไฟนี้เนี่ยน้ำหนักเป็นไงบ้างอยู่ตัวบ้าง
ธงน้อยธงน้อย
ก็ มี
มีมีมี
เพราะว่ารู้ตัววันพุธครับก็เลยแบบ
มีตัวพุทธ
แล้วฝนตกด้วยก็เลย
โอ้ปัญหาของนักมวยนะอ๋อปัญหานักมวยเลยฝนตกตอนนี้นะ
ลดยากนิดนึงครับ ครับผม
พายุเข้า
ใช้อุ